ที่มันขังพวกมึง มันต้องตาย
เฮ้ยทุกคนเราถอยเราถอย ถอยถอยถอย
ให้ลากคอมัน
ทุกคน
เดี๋ยวกูจะปลดปล่อยพวกมึง
ทุกคนได้ยินที่เสียงมันพูดไหม
ต้องทำงานให้กู
มันบอกว่ามันจะปลดปล่อย ผีที่อยู่บ้านหลังนี้นะทุกคน ยันของท่านอาจารย์มูเซอร์เนี่ย ใช้การไม่ได้แล้วนะทุกคน กราบสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับผม คิง NG นะครับก็วันนี้ผมก็ได้กลับมาเข้ามาในวัดล้างที่เดิมนะทุกคนก็เมื่อวานที่มากับท่านอาจารย์มูเซอร์ ก็วันนี้ที่ผม กลับมาเนี่ยก็ไม่ได้มาหาอะไรนะก็เข้ามาดูท่านอาจารย์มูเซอร์นะครับว่า อาจารย์เนี่ย ยังอยู่ที่ตรงนี้อยู่หรือเปล่าเพราะเมื่อวานเนี่ยอาจารย์บอกว่าจะมานั่งสมาธิจะมาอะไรของแกนะทุกคนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแกได้กลับไปหรือยังนะครับก็เข้ามาเนี่ยก็ อยู่ๆก็ในนี้ก็มืดนะไม่รู้ว่าฝนจะมาหรือเปล่า <coughs> แต่ก็ไม่มีอะไรที่ผิดปกตินะครับทุกคน ทุกคน ได้ยินเสียงไหม มันมีเสียงใครไม่รู้นะครับ มาจากทางด้านนู้นนะ เดี๋ยว เราไปดูกันไหมทุกคนอาจจะเป็นท่านอาจารย์มูเซอร์ก็ได้นะแต่ตอนเนี้ยอยู่ๆเนี่ยลมแรงมากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะหันกล้องให้ทุกคนดู ทุกคน เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เหมือนผมเจอใครไม่รู้นะ มันเดินมาแล้ว ทุกคนดู พูดยังไม่ทันขาดคำนะทุกคน ลมแรงมามากแล้วก็พร้อมเสียงปริศนา ไม่รู้เหมือนกันว่าเสียงนั้นเนี่ย เป็นเสียงของใครนะทุกคน แต่เมื่อกี้ผมเห็นเดินไปทางนู้นนะที่เมื่อวานเนี่ย เป็นหลังที่สองนะที่ ผมเข้าไปกับท่านอาจารย์มูเสือเนี่ยแล้วไปเจอบ้านล้างที่ ผมโดนบีบคอเมื่อวานนะทุกคน ไม่รู้ว่าเมื่อกี้ เขาเป็นใครนะทุกคน แต่อาจจะเป็นท่านอาจารย์นู่นทุกคน ผมเจอแล้วทุกคน ทุกคนเจอไหม มันถืออะไรนะ เจอไหมทุกคนมันเดินไปนู่นแล้วนะ ไม่เหมือนอาจารย์มูเซอร์เลยทุกคน มันเหมือน ใครก็ไม่รู้นะผมขาวๆนะทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นใหญ่เปื่อยหรือเปล่าทุกคน แต่น้ำเสียงอะไรเนี่ยไม่ใช่เลยนะ เดี๋ยวเราลองตามเขาไปดูไหมทุกคน ข้างล่างที่มันกำลังเดินไปเนี่ย คือบ้านล้างนะทุกคน ที่ท่านอาจารย์มูเซอร์ได้ไปเขียนยังยันเนี่ย ขังไว้ไม่ให้พวกมันออกจากบ้านหลังนั้นนะทุกคน แต่ทำไม ไอ้คนนี้มันถึงออกมาได้หรือว่ามันไม่ใช่ ผีนะทุกคน เราลองเดินตามมันไปดูดีกว่า แต่ตอนนี้เนี่ย ลมแรงมากทุกคน ได้ยินเสียงไหมทุกคนดู
หมอผีตนไหนมันสร้างทางแห่งนี้วะ
ทุกคนได้ยินเสียงไหมครับ
ตามกูมาเลย
ผิดปกติมากเลยนะครับ เฮ้ยมันหายไปไหนแล้วไม่รู้นะทุกคน เฮ้ยทุกคน ผมเจอมาแล้ว ทุกคนเจอมันไหม เฮ้ย
หมอผีตนนี้เนี่ยมันน่าจะมีวิชา
มันเป็นใครวะทุกคน
เดี๋ยวมึงได้รู้เลย
ทุกคน
อืม
มันเป็นใครทุกคน
ไอ้มันทำให้กูเข้าบ้านไม่ได้ หมอผีตนไหนมันขังพวกมึงไว้วะ
เฮ้ยทุกคน หรือว่าไอ้คนนี้เป็นคน
เฮ้ย
ฆ่าเด็กคนนั้น
พวกมึงเนี่ย
ทุกคน
ไม่ออกมาจัดการมันล่ะ
เดี๋ยว ผมจะรอดูไปก่อนนะ ว่ามันเนี่ยเป็นใครกันแน่นะทุกคน แต่ดูเหมือนว่า
กูช่วยพวกมึงออกมา
มันเนี่ย เข้าไปในบ้านหลังนี้ไม่ได้นะ
ตามล่ามาเลยนะ
เพราะยันท่านอาจารย์มูเซอร์เนี่ยได้เขียน หน้าทางเข้านะทุกคน แต่ มันมีเสียงปริศนาอีกพวกหนึ่งไม่รู้ว่าเป็นเสียงใครนะทุกคน
กูบอกเลย
ไม่รู้เป็นพวกเดียวกันหรือเปล่า เฮ้ย มันลงไปแล้วทุกคน เดี๋ยวเราลองลงไปดูนะ แต่ผมอาจจะไม่ ไปเผชิญหน้ากับมันนะทุกคน จะขอดูไปก่อนแล้วก็ เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปตามหาท่านอาจารย์โมเซอร์ให้มาจัดการมันนะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่า ไอ้คนเนี่ยมันเป็นใคร แล้วก็วิชาอาคมมันเนี่ยเก่ง ขนาดไหนนะทุกคน ทุกคนมันไปไหนเราไม่รู้อะ ทุกคน มันหายไปแล้วครับ เดี๋ยว ผมขอ ทำสมาธิใช้วิชาบังตาก่อนนะทุกคน อ่ะทุกคน ไปกันครับทุกคน เราไปดูดีกว่า มันคงไม่เห็นผมแล้วนะทุกคน มันหายไปไหนไม่แล้วไม่รู้นะครับ แต่เสียงเนี่ยเหมือนจะอยู่บนบ้านแล้วนะ ทุกคน แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ เราต้องแอบดูนะ ไอ้ทุกคน มาแล้ว มันนะ เราหาที่แอบกันดีกว่าทุกคน เฮ้ยมันกำลังทำอะไรอะทุกคน
เอาถึงงาน
แต่มันเข้าไปในบ้านหลังนี้ไม่ได้นะทุกคน
ถึงได้มาถึงที่
เราต้องดูหน้าดูหลังให้ดีนะ ไม่รู้ว่า ใครเนี่ยจะมาหาเราหรือเปล่า ทุกคน เราเดี๋ยวผมว่าถอยตั้งหลักไกลๆดีกว่านะ มันกำลังทำอะไรไม่รู้นะทุกคน
พวกผี ข้ามาแล้ว
เฮ้ย ทุกคน มันเข้าไปแล้วทุกคน ผมว่า มันน่าจะเป็นคนที่เลี้ยง ผีนะทุกคน มันไปไหนแล้ววะทุกคนมันอยู่ในบ้าน เราจะรอดูไปก่อนนะทุกคน แต่ผม ไม่เสี่ยงเข้าไปเผชิญหน้ากับมันดีกว่าทุกคน เดี๋ยวเรา รอดูสถานการณ์แล้วก็ เดี๋ยวเราเอาเรื่องเนี้ยไปบอกท่านอาจารย์มูเซอร์แล้วให้รีบมาจัดการมันดีกว่า แต่ตอนนี้ผมต้องดูก่อนว่ามันเป็นใครกันแน่แต่ผมที่ผมคิดเนี่ยน่าจะเป็นคนเลี้ยงผีนะทุกคน แต่ตอนนี้มันอยู่ไหนเราไม่รู้นะครับ เหมือนมันหายไปแล้วนะ ทุกคน เดี๋ยวเรา รอดูไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ผมจะเอาเรื่องนี้ไปบอกท่านอาจารย์มูเซอร์ให้เร็วที่สุดนะ ไปไหนแล้ววะ ทุกคน เหมือนมันหายเข้าไปในบ้านแล้วนะ ทุกคน
ต้องไปตามล่าไอ้คนที่ขังพวกเองไว้ แล้วอย่าให้มันเนี่ยกลับมาขังพวกเองได้
ทุกคนได้ยินเสียงมันพูดไหมครับ ผมว่าใช่เลยนะ ผมว่ามันเนี่ย
วิญญาณทั้งสี่ตนที่อยู่ที่นี่ จับมันไว้
แต่มันผมว่ามันยังอยู่ข้างใน สวยแล้วทุกคน ยันที่ท่านอาจารย์เนี่ย มูเซอร์เนี่ย ได้เขียนไว้เนี่ย ไอ้คนเนี่ยมัน ทำลายไปแล้วนะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย แต่มันยังมีเสียงใครไม่รู้นะทุกคนอยู่แถวนี้ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นพวกมันหรือเปล่า แต่ตอนเนี้ย ผมอะใช้วิชาบังตาเนี่ยไม่ให้คนอื่นเนี่ย มาเจอผมนะ แต่เราก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะทุกคน แต่มันหายไปแล้วอะ ทุกคน เหมือนมันทำพิธีอะไรอยู่ข้างในไม่รู้มันจุดเทียนด้วย ทุกคนเจอไหม มันไปไหนแล้ววะ ไอ้ทุกคน ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำอะไรกันแน่นะทุกคน เราต้อง ระมัดระวังให้ดีนะทุกคนไม่รู้ว่า ใครจะมาด้านหลังเราหรือเปล่า
ไอ้ ที่มันขังพวกมึง มันต้องตาย
เฮ้ยทุกคนเราถอยเราถอย ถอยถอยถอย
ให้ลากตัวมัน
ทุกคน
เดี๋ยวกูจะปลดปล่อยพวกมึง
ทุกคนได้ยินที่เสียงมันพูดไหม
ต้องทำงานให้กู
มันบอกว่ามันจะปลดปล่อย ผีที่อยู่บ้านหลังนี้นะทุกคน ยันของท่านอาจารย์มูเซอร์เนี่ย ใช้การไม่ได้แล้วนะทุกคน มันหายเข้าไปแล้ววะ มันเดินไปหลังบ้านแล้วทุกคน
ลง ไปล้างบ้าน
เฮ้ย ลม ทุกคน ลมแรงผิดปกติเลยทุกคน ดูจากใบไม้ทุกคน
พวกมึง ทั้งสี่ตัว ไปตามล่ามันมา
มันบอกใครวะทุกคน
เอามันมาให้ได้ แล้วกูจะตบรางวัลพวกมึงอย่างงาม หมอผีตอนนี้เนี่ย เจอกู ลง ไปตามล่ามันมา
มันบอกใครวะ
รีบไป พวกมึงรีบไปกันให้หมดเลย ได้มันได้รู้ว่าพวกเรา กำลังปลดปล่อยมัน
มันบอกใครไม่รู้นะทุกคน
ไป ไปตามล่าหัวมันมา มันอยู่ในเขตนี้แหละ ถ้านำได้มาเมื่อไรข้าจะรอเจ้าอยู่ที่นี่ ยันพวกนี้เนี่ย ทำอะไรเราไม่ได้หรอก
แปลกเลยทุกคน ลมแรงมากเลยนะครับ แต่มันพูด ใส่ใครไม่รู้นะทุกคน ผมไม่เห็นใครเลย มันเข้าไปไหนเราไม่รู้อะทุกคน ทุกคน สวยแล้วนะครับ ฝนมา แต่ผมก็ต้องเอาเรื่องนี้ไปบอกกับท่านอาจารย์มูเซอร์ให้ได้นะ เราต้องไปฟัง มันก่อนว่ามันจะทำอะไรกันแน่นะทุกคน ฝนมาเฉยเลย
เดี๋ยวได้ดู เดี๋ยวพวกมึงได้ดู ไม่ว่ามึงจะอยู ที่ใด กูก็ตามมึงเจอ พอจะรู้แล้วว่ามึงเป็นใคร มึงนี่ไม่จบไม่สิ้นจริงๆนะ เราต้องได้เจอกันแน่นอนเจ้ามูเซอร์ เจ้ามูเซอร์
เฮ้ยทุกคนมันรู้จักท่านอาจารย์มูเซอร์ได้ไงไม่รู้
น้ำตาของเจ้ามาถึงแล้ว หนีข้าไม่พ้นแล้ว เจ้าหนีข้าไม่พ้นหรอกเจ้ามูเซอร์
สวยแล้วทุกคน
ดูสักทีนะว่ามึงเป็นใคร เฮ้ย ไอ้ตัวอยู่ที่ไหน
ทุกคน
ไอ้ลูกศิษย์มูเซอร์อีกคนหนึ่งมันไม่มาเหรอวะ
มันรู้ได้ไงไม่รู้ทุกคน
มาอีกนะไปเล่นงานมันซะแล้ว บริวารข้า ออกไปตามหาพวกมัน อย่าให้พวกมันเนี่ยได้ ได้ใจ อย่าให้พวกมันได้ใจ
มันกำลังทำพิธีอะไรอยู่ทุกคน ทุกคน ผมว่าถอยก่อนดีกว่านะ
เดี๋ยวข้ารอดูพวกเจ้าอยู่
เราไปอยู่
ตามมา
ห่างๆดีกว่านะทุกคน ผมว่าเป็นอะไรที่ปลอดภัยกว่านะทุกคน มันยังทำพิธีอยู่ข้างในเลยนะ ก็ทุกคน ตอนนี้ฝนได้ร่วงลงมานะ แต่ตรงที่ผมอยู่เนี่ยก็ต้นไม้ก็สามารถ หลบฝนได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเรารอดูสักพักก่อนว่า มันจะทำอะไรกันแน่แต่มันรู้เลย ว่า อาจารย์มูเซอร์เป็นคนมาขังพวกผีมันนะ
เจ้าคิดว่าเจ้าจะหนีข้าได้อีกนานแค่ไหน นะ
เฮ้ยทุกคน มันออกมาแล้ว
เจ้าคิดว่าเจ้าจะหนีได้อีกนานแค่ไหน เอาไว้เรากลับมาพบกันเจ้ามูเซอร์
ทุกคนมันออกมาแล้ว
มึง ไอ้มูเซอร์ ชีวิตมึงจะต้องอยู่ในไฟก้อนนี้
มันพูดถึงอาจารย์มูเซอร์นะทุกคน
จงไปตามล่ามันมา มันคือไอ้มูเซอร์ คนที่ขังพวกมึง มันยังอยู่ที่นี่ข้ามองเห็นมัน ไปตามล่ามา อืม
ทุกคน มันได้หายไปแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเมื่อกี้ มันสั่งใครนะให้มาตามล่า อาจารย์มูเซอร์นะแต่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันรู้ได้ไงว่า อาจารย์มูเซอร์เนี่ย เป็นคนมาขังพวกผีมันนะทุกคน ผมว่าไอเนี่ยมันน่าจะรู้จักท่านอาจารย์มูเซอร์ดีนะทุกคน เดี๋ยวผมว่าเราออกจากจุดเนี้ย ไป ตามหาท่านอาจารย์มูเซอร์ดีกว่า ทุกคน สวยแล้วทุกคน ยันที่ท่านอาจารย์มูเซอร์เนี่ยได้ขังไว้เนี่ย ถูกไอ้คนนี้เนี่ย แก้ออกนะ ไม่รู้ว่ามันมีวิชา แก้ได้ไงนะทุกคน ไปทุกคน เราไปกันดีกว่าทุกคนไปกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเดี๋ยวเราไปหาท่านอาจารย์มูเซอร์ก่อนดีกว่า